สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิวอีกครั้งแล้วนะคะในช่อง Billista ค่ะทุกคนคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะก็ยังเกาะติดอยู่กับการ shopping ในการซื้อของเข้าห้องใหม่ของบิวนะคะจากวิดีโอที่แล้วใช่ไหมคะทุกคนที่บิวมาเปิดกล่องเตา สีสวยๆนะคะของ Ricopa นะคะซึ่งสีสวยหวานมากๆนะทุกคนแต่บิวอะก็ได้ให้ทุกคนดูแล้วใช่ไหมคะว่าในเซ็ตของ Ricopa คือมันจะมีเตา induction เนาะแล้วก็จะมี หม้อที่มาพร้อมกันกับเตา induction นะคะทุกคนหลังจากที่บิวได้ลองใช้งานแล้วนะคะในส่วนของเตาคือบิวปลื้มมากค่ะทุกคนเพราะว่าไฟมันปรับได้หกระดับเนอะแล้วคือมันร้อนเร็วมากแต่มันติดปัญหาค่ะทุกคนคือเพราะว่าหม้อมันเป็นไซส์ใหญ่ค่ะทุกคนแล้วบิวอ่ะเป็นคนที่ทักษะการทำอาหารก็น้อยนิดมากนะคะทุกคนแล้วทำให้บิวอ่ะตวงผิดทุกคนสมมติว่าบิวอ่ะจะทำสุกี้น้ำหนึ่งถ้วยใช่ป่ะคะบิวก็ใส่น้ำไปเยอะมากทุกคนพอแบบต้มออกมาปุ๊บอ้าวตายละ <laughs> ทำไมน้ำเยอะจังสุดท้ายก็ต้องแบบมาเทน้ำออกคือบิวอะต้องเทน้ำออกไปแบบสองถ้วยสามถ้วยอะทุกคนถึงจะได้แบบพอดีหนึ่งถ้วยที่บิวจะกินบิวก็เลยรู้สึกว่าเออบิว บิวไม่ไหวกับการกะปริมาณไม่ได้ของตัวเองนะคะเพราะเพราะหม้อมันใหญ่ไงทุกคนบิวก็เลยใส่ไปรู้สึกว่าเออเพิ่งจะใส่เดียวอ้าวเยอะซะแล้วนะคะบิวก็เลยตัดปัญหาค่ะทุกคนก็เลยกะว่าโอเคจะซื้อหม้ออีกอันหนึ่งหม้อใหม่นะคะที่แบบใบมันเล็กลงมาหน่อยนะคะสำหรับทำกินหนึ่งมื้อนะคะเพื่อให้บิวแบบไม่ไปตวงปริมาณผิดนะคะแล้วก็ล่าสุดบิวก็ไป shopping จากในแอป Shopee อีกแล้วนะคะทุกคนคือตั้งแต่บิวมาอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ใหม่เนี่ยที่ต่างจังหวัดนะคะทุกคนก็คือซื้อของอะไรคือซื้อจาก Shopee เยอะมากนะเพราะว่าหนึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดเนาะออกไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ลดการที่เราจะแบบไปเจอกับผู้คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันสั่งออนไลน์ได้บิวก็เลยเลือกที่จะสั่งออนไลน์นะคะแล้วก็บิวถนัดซื้อของใน Shopee Lazada ก็เคยใช้นะทุกคนแต่บิวรู้สึกว่าบิวยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่นะคะถ้าใครที่เป็นสาวก Lazada ก็มาแนะนำวิธีใช้ให้บิวได้นะที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะแต่บิวส่วนใหญ่จะซื้อจาก Shopee นะคะทุกคนเพราะรู้สึกว่า เก็บโค้ดเก็บนู่นเก็บนี่อะไรอย่างเงี้ยเออเราเราใช้คล่องกว่านะคะ ล่าสุดบิวก็เลยไปซื้ออันนี้มาค่ะทุกคน ตื้อดึง <laughs> คือจริงๆแล้วบิวอ่ะอยากจะได้แค่หม้อค่ะทุกคนคือบิวก็เลยแบบไปเปิดใน Shopee ใช่ไหมคะก็แบบ search ประมาณว่าแบบหม้อสำหรับใช้กับเตา induction อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็มียี่ห้อ Tefal นะคะที่เหมือนเป็นสินค้าแนะนำขึ้นมาแล้วก็เอ่ออันนี้เป็นร้าน Official ของ Tefal ใน Shopee เลยนะคะแล้วแบบยอดขายมันแบบขายไปหลายพันชิ้นมากบิวก็เลยโอเคกดเข้าไปดูนะคะแล้วโชคดีมากทุกคนคือวันที่บิวแบบเปิดแอปหาจะซื้อหม้อใช่ไหมแล้วแบบ Tefal เขาแบบมี flash sale พอดี โอ้โห พระเจ้ารักบิวมากจริง <laughs> คือบิวอะอยากจะได้แค่หม้ออันนี้ค่ะทุกคนเห็นปะอันนี้อันนี้อันนี้ จืด แต่เผอิญว่าเอ่อณวันที่บิวไป search ใน Shopee ค่ะทุกคนซื้อหม้อก็ราคาประมาณนึงใช่ไหมประมาณแบบหลายร้อยอยู่ค่ะแต่ถ้าเพิ่มอีกประมาณร้อยสองร้อยค่ะทุกคนบิวจะได้เซตนี้ที่มันลดกำลังลดราคาอยู่ณเวลานั้นนะคะทุกคนเป็น flash sale เนาะ flash sale ก็คือเป็นสินค้าราคาพิเศษที่แบบเอามาลดราคาจะลดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะทุกคน บิวก็เลยโอเคงั้นบิวก็เลยเอาเอาทั้งเซตเลยค่ะทุกคน เซตนี้นะคะ โชว์อีกรอบก็คือจะได้หม้อได้กระทะอันนี้นะคะแล้วก็คือได้ตะหลิวอันนี้มาด้วยนะคะเซตนี้ก็จะมีสามชิ้นรวมทั้งพวกหม้ออย่างนี้ก็คือจะมีฝาหม้อมาให้ด้วยนะคะบิวอะยังไม่ได้แกะเลยทุกคนเนี่ยแหละวันนี้ก็เลยจะมาทำ unbox tefal นะคะชุด tefal อันนี้เป็น day by day นะคะ ชื่อรุ่น day by day tefal day by day นะคะไปไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่เราเปิดกล่องของ tefal มาแล้วนะคะคือจริงๆแล้วตอนที่เอ่อเขาส่งมาค่ะทุกคนก็คือจะเป็นกล่องนี้ของ tefal เนอะแล้วก็เขาใส่มาในกล่องไปรษณีย์อีกชั้นหนึ่งแต่ เขาไม่ได้มีแบบหุ้มพวกกันกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยมานะทุกคนก็โชคดีที่เบื้องต้นคือกล่องด้านในก็แบบไม่ได้มีอะไรบุบเสียหายนะคะพอเราเปิดกล่องด้านในนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดมานะคะก็คือเจอหม้อก่อนเลยค่ะทุกคนโหซึ่งเป็นไซส์ที่บิวปลื้มมากทุกคนมันต้องไซส์นี้แหละบิวถึงจะแบบทำกับข้าวแล้วกะปริมาณไม่ผิดนะคะ มีหม้อ มีตะหลิวนะคะทุกคน <laughs> ตะหลิวก็อันอันละแบบไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะอันนี้ก็น่าจะใช้กับพวกเตาไฟฟ้าเตา induction ได้ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนะคะด้านล่างอันนี้เปิดไปด้านล่างก็คือจะเป็นกระทะแล้ว ดึงดึง กระทะนะคะทุกคน แล้วก็หมดแล้ว ส่วนพวกคู่มือการใช้ต่างๆไม่ไม่ได้มีแนบมาในกล่องนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็จะมีแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่ด้านข้าง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ เอ่อตรงนี้คือกล่องเขาใช้แบบคุ้มค่ามากทุกคนพวกข้อมูลที่จำเป็นก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปผลิตภัณฑ์ ชึบชึบ โอ้ยยังไงดี <laughs> อันนี้นะคะเห็นไหม ตอนที่แบกกลับมาไม่ไม่ไม่ได้หนักมากนะคะตอนที่พี่ไปรษณีย์เขามาส่งก็บิวยกคนเดียวไหวนะคุณยกลอยเลยมันมันไม่ได้หนักขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากแกะพลาสติกออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างบิวบิวตื่นเต้นหม้อมากที่สุดกับทุกคนคือ อย่างที่บิวเล่าให้ฟังอะทุกคนคือบิวเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่มันเป็นน้ำๆอะค่ะชอบแบบโอเคต้มมาม่านี่เมนูประจำนะคะสุกี้น้ำแล้วก็พวกต้มจืดต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะชอบอะไรแบบนั้นก็เลยแบบค่อนข้างจะอยากได้หม้อที่แบบมันทำสำหรับกินหนึ่งคนคือบิวทำคนเดียวกินคนเดียวค่ะทุกคนซึ่ง บิวรักเห็นแล้วแบบรักหม้อมากอะทุกคน เดี๋ยวบิวแกะพลาสติกให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตตัดนะคะ เขาก็ซีลมานะคะทุกคน อันนี้ก็ดีหน่อยนะที่เขามีพลาสติกซีลมาเพราะว่า ฝาหม้อมันเป็นแก้วค่ะทุกคน แล้วเขาแบบไม่ได้ใส่แบบ bubble มา ก็ยังดีที่ซีลมาให้เราเนาะ อันนี้เป็นหม้อบิวคิดว่าน่าจะเป็นไซส์สิบแปดนิ้วนะคะทุกคน ถ้าบิวจำไม่ผิด อันนี้เขาไม่ได้บอกไว้ แต่ตอนที่บิวซื้อใน Shopee อะค่ะ เขาจะมีบอกรายละเอียดไว้ โอเค อยู่ตรงนี้นะ คือหม้อเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ก็คือจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ก็คือ สิบแปด เซน ดีมากทุกคน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่คนเดียวบิวแนะนำนะ ถ้าจะซื้อหม้อนะบิวว่าประมาณ สิบแปด เซน โอเค สำหรับทำแบบต้มมาม่า ทำซุกี้อะไรเงี้ย ดีมาก อ๋อ นี่ไง เขามีคู่มือใส่ไว้ให้อยู่ในหม้อ สีสวย บิวชอบจริงๆอ่ะ บิวอยากได้สีดำค่ะทุกคน แต่ว่าเออสีดำอ่ะ มันไม่มีรุ่นที่แบบใช้ได้กับเตา induction นะคะ บิวก็เลยเอาสีนี้มา เป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ สวยนะ สวยเลยอ่ะ อ๋อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อพวกกระทะหม้ออะไรพวกนี้ที่ใช้กับพวกเตาไฟฟ้า เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะว่าหนึ่งเตาของตัวเองอ่ะเป็นเตาประเภทไหน เตาต่อให้มันเสียบไฟเหมือนกันอ่ะทุกคน แต่เตามันมีหลายแบบนะคะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเราเตาเป็นประเภทไหนนะคะ เราก็มาตอนเราเลือกซื้อพวกหม้อกระทะอะค่ะ เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆอะสมมติว่าจะซื้อหม้อ ต้องดูว่าหม้ออันนั้นนะคะ มันสามารถใช้กับเตาชนิดที่เรามีอยู่ได้หรือเปล่า อย่างของบิวเป็นเตา induction ใช่ไหมคะ รุ่นนี้คือ tefal ทำออกมาสำหรับเตา induction โดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าเป็นเตาเซรามิก เตาแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง คือมันจะไม่สามารถเอามาใช้แบบสลับกันไปมาได้ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เพื่อนๆต้องระวังนะคะ คือก่อนหน้านี้คือบิวก็ไม่รู้ทุกคน บิวเข้าใจว่าทุกอย่างคือเตาไฟฟ้า เตาอะไรก็ได้ที่เสียบปลั๊กคือเตาไฟฟ้า แล้วกระทะพวกเนี้ยก็คือใช้สลับกันไปมาได้นะคะ แต่พอบิวแบบจะมาซื้ออันนี้แหละ ก็เลยไปนั่งอ่านนะคะ อ๋อ มันมันสลับกันไม่ได้นะคะทุกคน คือเราควรจะใช้ผลิตภัณฑ์หม้อกระทะพวกนี้ให้เหมาะสมกับชนิดของเตาที่เรามีด้วยนะคะ โอเค ต่อของเรา อันนี้หม้อนะคะ ดีมากเลยทุกคน สีสวยเนาะ ไม่คิดว่าเออตอนเห็นในรูปก็ว่าสวยแล้ว ของจริงสวยสวยเลยอะ ตึงๆ อันที่สองนะคะ กระทะจ้า เฮ้ย กระทะก็โอเคนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ทำแบบไข่ดาวไข่เจียวอะไรเงี้ย ได้อยู่ ได้ เอาไม่ใช่ได้อยู่ ได้ค่ะ ได้ที่แปลว่าโอเคค่ะ ช่วงนี้เขาฮิตกันอะไร ถ้าได้อยู่ แปลว่าไม่ได้ ถ้าคือถ้ามีคำไม่อยู่ จะแปลว่าแบบเป็นตรงข้ามใช่ไหม ถ้าได้อยู่ก็แปลว่าไม่ได้ งงอ่ะ คือบิวตามศัพท์คำใหม่ๆแบบไม่ค่อยทันแล้วทุกคน อันนี้เป็นกระทะนะคะ กระทะอันนี้เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบสี่ เซนนะคะทุกคน ตรงนี้ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ทุกคนจะดูเนี่ยเห็นปะ ก้นกระทะอย่างเงี้ยก็คือสำหรับเตา induction นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน เราจะเห็นว่าสองอันเนี้ยก้นก้นหม้อก้นกระทะมันเหมือนกันเนาะ แต่เสียดายนิดเดียวค่ะทุกคนบิวว่าอันเนี้ยขนาดกระทะกำลังโอเค แต่ว่าความสูงของกระทะมัน น้อยไปนิดนึงนะคะ คือถ้าเราผัดผักหรือผัดอะไรอย่างเงี้ย บิวว่ามันมีโอกาสที่แบบจะกระเด็นออกมานอกกระทะได้แน่เลย แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายเป็น ตะหลิว แบบนี้เลยค่ะ ใช้กับอันนี้ได้นะคะ โอเค หมดแล้วแน่เลยอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ หมดแล้ว ดูกล่องหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะ ซื้อเซ็ต เขาเรียกว่าอะไรอะเซ็ตอุปกรณ์ครัวนะคะของ tefal นะคะ คือบิวก็เอามารีวิวไว้ให้ทุกคนคือ ที่มารีวิวเนี่ยคือบิวก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะทุกคนบิวเป็นคนหนึ่งที่ทักษะงานครัวมีไม่เยอะค่ะ ก็เอามาแชร์ไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่หาข้อมูลอยู่นะคะ อยากจะรู้ว่าเออของจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนบางทีเราดูจากรูปหน้าร้านก็แบบ มันก็ไม่รู้ว่าเออแล้วของจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงเป็นเห็นเป็นแบบวิดีโออย่างนี้ก็น่าจะชัดเจนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็อันนี้อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนอันนี้คือบิวซื้อเองนะคะ ซื้อกับร้าน tefal ที่เป็น Official ใน Shopee นะคะ ถ้าบิวไม่แน่ใจว่าใน Lazada มีหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสะดวก Shopee หรือ Lazada ก็ลองไป search ชื่อ tefal นะคะ สำหรับรุ่นที่บิวซื้อก็ดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็น tefal รุ่น Day by Day นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ ส่วนราคาที่บิวซื้อมาได้นะคะเซตนี้ราคาปกติเหมือนจะอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า ค่ะทุกคน แต่บิวซื้อมาได้ประมาณ เจ็ดร้อย นิดๆ แล้วก็เนื่องจากซื้อกับร้าน Official ของ tefal เองก็เลยค่าจัดส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าจัดส่ง แล้วก็ได้เหรียญคืนมาอีก ห้าสิบ เหรียญนะคะสำหรับใช้ในการลดสำหรับซื้อของใน Shopee ครั้งถัดไป คุ้มมากทุกคนเหมือนกับซื้อเซตนี้มาประมาณแบบไม่ถึง เจ็ดร้อย เลยอะ บิวนะ happy สุดๆ ก็เดี๋ยวถ้าบิวทำกับข้าวคล่องๆแล้วนะคะ ทุกคนก็จะชวนทุกคนมาทำกับข้าวด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะยังวนเวียนอยู่กับสุกี้น้ำ <laughs> และต้มมาม่าใส่ไข่อยู่เลย <laughs> ยังยังไม่พัฒนาไปไหนไกลเลยนะคะ ก็โอเควันนี้ก็มาเปิดกล่อง tefal ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะสำหรับการติดตามค่ะ ช่วงนี้นะคะโควิดก็ยัง ยังยังค่อนข้างรุนแรงอยู่นะถ้าติดตามข่าวคือวันที่บิวอัดเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎานะคะ หลายๆพื้นที่ก็เป็นสีแดงเข้มไปแล้วนะคะก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ที่จังหวัดไหนก็ตามนะคะก็อย่าชะล่าใจเนาะป้องกันดูแลตัวเองให้ดีนะคะใส่หน้ากากอนามัยตลอดคือถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรก็หลีกเลี่ยงการไปในที่ชุมชนหรือในที่ที่คนเยอะๆนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าในบริเวณนั้นจะมีใครที่มีเชื้อหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะที่มีเชื้ออยู่ก็จะได้ป้องกันทั้งเราไม่ไปแพร่เชื้อคนอื่นและตัวเราเองก็ไม่ได้รับเชื้อจากคนอื่นเข้าเข้ามาที่ตัวเรานะคะดูแลรักษาตัวเองดีๆนะคะทุกคนเป็นห่วงทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยขอให้วิกฤตโควิดครั้งนี้มันผ่านพ้นพวกเราทุกๆคนชาวไทยรวมทั้งทุกคนทั่วโลกไปให้ได้เร็วที่สุดนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับการติดตามค่ะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะคะในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ